I don't really want no friends, no. Is it cool that I said all that?
สื่อการสอนวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เรื่องการอ่านแผนผัง กับ KruKae นุสลาเอี่ยมแสง จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. นักเรียนสามารถบอกหลักการอ่านแผนผังได้ 2. นักเรียนสามารถอ่านแผนผังและตอบคำถามได้ 3. นักเรียนมีความมุ่งมั่นในการทำงาน แผนผังหมายถึงอะไรคะเด็กๆ เดี๋ยวเราลองมาดูคำตอบกันนะคะ การแสดงรายละเอียดของสิ่งต่างๆโดยย่อ หรือการขยายขนาดลงบนกระดาษ มีลักษณะเป็นภาพที่มองจากด้านบน นิยมใช้แสดงบริเวณพื้นที่ที่มีขนาดเล็กไม่ใหญ่มาก เช่น บ้าน วัด โรงเรียน ชุมชน เป็นต้นนะคะเด็กๆ หลักการอ่านแผนผัง 1. อ่านชื่อแผนผังเพื่อหาประเภทหรือหัวข้อที่ต้องการศึกษา 2. อ่านมาตราส่วน 3. อ่านสัญลักษณ์ต่างๆที่ปรากฏในแผนผัง การเดินทางจากโรงเรียนไปบ้านนะคะ เดี๋ยวเราลองมาทำกิจกรรมนี้กันก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะเรียนรู้ในเรื่องของทิศนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะเริ่มที่โรงเรียน เราจะไปทางทิศตะวันตกนั่นเองค่ะเด็กๆ หลังจากนั้นเราจะไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้นั่นเองนะคะ จะไปสู่บึง หลังจากนั้นจากบึงไปพิพิธภัณฑ์ เราจะเดินทางไปทางทิศไหนเอ่ย ทิศใต้นั่นเองค่ะ ต่อมาเราจะไปตลาดใช่ไหมคะเด็กๆ เราก็ต้องไปทางทิศตะวันออกนั่นเองนะคะเด็กๆ และสุดท้ายเมื่อเราจะไปบ้านใช่ไหมคะ เราก็จะไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้นั่นเอง เพียงเท่านี้เราก็สามารถเดินทางจากโรงเรียนไปบ้านได้แล้วนะคะเด็กๆ โดยใช้หลักการอ่านแผนผังนั่นเอง ทีนี้ทิศการอ่านแผนผังจะมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราลองมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยนะคะเด็กๆ เริ่มจากสีส้มนะคะ ก็จะเป็นทิศหลักของเราก็คือทิศเหนือ ทิศตะวันออก ทิศใต้ ทิศตะวันตกนั่นเอง ส่วนสีฟ้าก็จะเป็นทิศรองนะคะ ก็คือทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ทิศตะวันออกเฉียงใต้ ทิศตะวันตกเฉียงใต้นั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อมาค่ะเด็กๆ ตัวอย่างแผนผังโรงเรียนนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูโรงเรียนนี้กันดีกว่า เราจะอ่านแผนผังนะคะ สามารถอ่านข้อมูลได้ดังนี้ค่ะเด็กๆ ลองสังเกตตึกสีต่างๆนะคะ ถ้าเป็นสนามกีฬาอยู่ทางทิศใต้ของตึกที่เท่าไหร่บ้างคะ มีอยู่3ตึก ประกอบไปด้วยตึกที่เท่าไหร่คะ ก็จะมีตึกที่1ใช่ไหมคะเด็กๆ ต่อไปตึกที่4 แล้วก็ตึกที่เท่าไหร่เอ่ย ที่8นั่นเองค่ะ ต่อมาตึกที่6อยู่ทางทิศตะวันออกของตึกที่เท่าไหร่บ้างคะ ลองเดาสิคะเด็กๆ ตึกที่3นั่นเอง และอยู่ทิศเหนือของตึกที่เท่าไหร่คะ ตึกที่6 ตึกที่7นะคะ ต่อมาห้องฟิตเนสอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของตึกที่เท่าไหร่บ้างคะ ตึกที่5นั่นเอง และอยู่ทางทิศเหนือของตึกที่เท่าไหร่คะ ตึกที่6นั่นเองค่ะเด็กๆ และสุดท้ายตึกที่2อยู่ทางทิศตะวันตกของตึกที่เท่าไหร่บ้างคะเด็กๆ ตึกที่4 แล้วก็ตึกที่1นั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ สำหรับการอ่านแผนผัง ไม่ยากเกินความสามารถเด็กๆทุกคนนะคะ เพียงแค่เด็กๆเข้าใจในเรื่องของทิศทางนั่นเอง การใช้แผนผังและแผนที่มีลักษณะคล้ายกัน จึงต้องมีความรู้เกี่ยวกับความหมายของสัญลักษณ์ต่างๆ ที่ปรากฏบนแผนผังและแผนที่นั้นๆ รวมทั้งความรู้เกี่ยวกับทิศทางและระยะทางนะคะ ประโยชน์ของแผนผัง 1. ทำให้เรารู้ที่ตั้งของสิ่งต่างๆ ทำให้ค้นหาสิ่งนั้นได้เร็วขึ้น 2. ช่วยในการส่งเสริมการท่องเที่ยว 3. ใช้เป็นข้อมูลในการวางแผนสร้างระบบสาธารณูปโภคนั่นเองค่ะ นักเรียนสามารถศึกษาเนื้อหาเพิ่มเติมในหนังสือเรียนหน้า 125 ถึง 127 ในหนังสือเรียนหลักภาษาและการใช้ภาษาไทย 6 นั่นเอง ฝึกคิดฝึกทำกับใบงานที่ 12 ให้นักเรียนเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมทั้งอ่านแผนผังที่กำหนดให้ตอบคำถามทั้ง 10 ข้อให้ครบถ้วนนะคะเด็กๆ จบบทเรียนแล้วค่ะ ไว้พบกันบทเรียนต่อไปนะคะ